สวัสดีวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เมื่อกี้ดู TikTok เขามีงานอะไรนะ อยุธยามรดกโลก เขาก็มีโยน เป็นหนุ่มน้อยปะแป้ง โอ้ยล่ำมาเลย เป็นตำรวจ มีคนไปปาอะไรนะ ปาลูกบอลเหรอ เออ เราก็ดูอยู่ ทำไมขอนแก่นไม่มีบ้างวะ งานแบบนี้เนาะ เอาลำเล่ามาแข่งกันเนาะ เออ 14 กุมภา มีใครได้ดอกอะไรบ้างคะ แชร์มาบอกหน่อยนะ มีดอกกุหลาบ ดอกเบญจมาศ ดอกบัว ดอกมะลิ ดอกอะไรอีกคะ ดอกฟลามิงโก้ไม่มี ดอกอะไรเอ่ย ดอกแมกโนเลีย ดอกคามีเลีย ดอกดาเลีย ดอกโบตัน เออ ดอกอะไรอีก นี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ หน้ามันเลยเป็นแบบนี้ ถ้าเอาไปแชร์ก็ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะ โอ๊ย เดี๋ยว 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 มาถ่ายกับรูปที่น่าภูมิใจก่อน เออ โอเค โอ้ เออ ถ่ายกับรูปที่ดูน่าภูมิใจ <coughs> มีดอกอะไรอีกนะ ดอกกระเจียวเหรอ Lily of Valley อย่างเงี้ยเหรอ เออ เดี๋ยว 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 ตั้งกล้องใหม่ก่อนสิ เออ โอเค น้องเขาเป็นแบ็คให้หนูค่ะ พอดีว่า <coughs> น้องเขาอยู่ต่างประเทศ เออ น้องไม่ได้อยู่ประเทศไทย น้องเขาสวย ก็เลยเอารูปน้องมาตั้งโชว์ เผื่อเราจะสวยเหมือนน้องบ้าง ไทม์สแควร์รู้จักน้องไหมคะ เออ แบบช่วงนั้นมันมีดราม่าไทม์สแควร์เนาะ คิดว่าจ่ายเท่าไหร่นะ จ่าย 20 เหรียญเนาะ ไปขึ้นโฆษณาไทม์สแควร์ได้ เออ ก็น่าไปลงเนาะ เราก็ไปดู Vogue <coughs> Princess Vogue ของฟ้าหญิงอุบลรัตน์ เออ ท่านใช่ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ไหม เออ ท่านเป็นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนาะ เออ ท่านโดนถอดยศใช่ปะ เออ ก็เขาจะมีบอกแผน B ของประเทศไทยเนาะ มีแผน A แผน B เออ เออ แล้วยังไงก็แบบ ถ้าอยากไปขึ้นก็ไปขึ้นโชว์ได้ เออ อยากได้ดอกอะไร วันวาเลนไทน์ หรืออยากได้ช็อกโกแลต Ferrero Rocher <coughs> เสียงไม่มี Ferrero Rocher เออ ของลินดอร์ก็ได้นะ KitKat ก็ดี อะไรอีก เฮอร์ไมโอนี่ดังมาก เฮอร์ไมโอน้องใช่ไหม เออ หนูก็เคยได้ยินเฮอร์ไมโอน้องช่วงหนึ่ง ช่วงที่ทำงานกรุงเทพ เออ ทำไมมันหายไป ทำไมเขาไม่มีซิงเกิลใหม่ออกมา หน้าก็จะโทรมๆ นิดนึง ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูด้วยนะคะ ถ้าเอาลิงก์ไปแชร์ ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย แต่งหน้าแต่งตาให้มันดูสดใสนิดนึง เออ ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน เออ รอคนมารับ มีช่วงหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปใช่ไหม ก็เป็นรถตำรวจ รถกงอะ รถกงจับผู้ต้องหานะ ขี่ตัดหน้า แล้วตรงนั้นเขาก็ทำถนนใหม่ เขามีนัยยะไหม เออ พอแล้ว พอแล้ว เออ เอาพูดอีก พูดอีก 4 นาทีกว่าแล้ว ไม่มีสาระเลย พูดเรื่องดอกไม้ต่อใช่ไหม เคยกินบ๊ะจ่างไหม เออ บ๊ะจ่างเกี่ยวอะไรกับดอกไม้เนอะ เออ วันไหน วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ตรุษจีน มันจะมีวันไหว้ เออ ไม่ใช่สิ วันจ่าย วันไหว้ วันแจก ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ มีอยู่ 3 วันอะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว คิดก่อน จะพูดว่าอะไรดีวะ เออ พอ พอ พอ